สวัสดีครับเด็กๆ ยอดหุ่นยนต์T2มาแล้ว เด็กๆ คนเก่งคอมพิวเตอร์ทุกคนครับ วันนี้T2มีความรู้มาเพิ่มเติมให้เด็กๆด้วยนะ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มีอยู่2ระบบด้วยกัน 1. เครื่อง Macintosh เรียกย่อๆว่า Mac นิยมใช้กับงานพิมพ์ทำต้นฉบับหนังสือ 2. เครื่อง PC เป็นเครื่องที่นิยมใช้กันทั่วไป เด็กๆรู้ไหมว่ามนุษย์สร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมา โดยกำหนดกระบวนการทำงานต่างๆให้คล้ายกับการทำงานของมนุษย์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ตรงตามความต้องการ T2 มีตัวอย่างเปรียบเทียบการทำงานของคอมพิวเตอร์กับมนุษย์มาให้เด็กๆดูด้วยนะ 1. คอมพิวเตอร์รับข้อมูลโดยใช้แป้นพิมพ์และเมาส์ มนุษย์รับข้อมูลโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 2. คอมพิวเตอร์นำข้อมูลมาคำนวณและประมวลผลโดยใช้หน่วยประมวลผลกลางหรือ CPU มนุษย์นำข้อมูลมาคำนวณและประมวลผลโดยใช้สมอง 3. คอมพิวเตอร์แสดงผลโดยใช้จอภาพ มนุษย์แสดงผลโดยคำพูดหรือท่าทาง 4. คอมพิวเตอร์จัดเก็บโดยใช้ฮาร์ดดิสก์แผ่นดิสก์หรือ CD-ROM มนุษย์จัดเก็บโดยเขียนหรือบันทึกด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เห็นไหมเด็กๆว่าคอมพิวเตอร์กับมนุษย์มีกระบวนการทำงานที่คล้ายกัน คอมพิวเตอร์นั้นมีกระบวนการและขั้นตอนในการทำงานดังนี้นะ 1. หน่วยรับเข้าเป็นจุดเริ่มต้นโดยที่ผู้ใช้ป้อนข้อมูลระบุโปรแกรม เลือกคำสั่งและแสดงการตอบสนอง 2. หน่วยความจำแบ่งออกเป็นหน่วยความจำหลักและหน่วยความจำรอง 3. หน่วยประมวลผลเป็นหน่วยที่นำข้อมูลที่ได้รับมาคิดคำนวณตามคำสั่ง และส่งผลไปยังหน่วยความจำหลัก 4. หน่วยส่งออกมีหน้าที่แสดงผลข้อมูลที่จัดเก็บและผลที่ได้จากการประมวลผล แล้วส่งออกมาในรูปของรายงาน ภาพ แผนภูมิ ตาราง และอื่นๆ เด็กๆคนเก่งคอมพิวเตอร์ได้รับความรู้เพิ่มเติมอย่างนี้ ต้องเก่งเพิ่มขึ้นแน่ๆ แต่ต้องขยันทบทวนและฝึกฝนด้วยนะ สวัสดีครับ